นะครับ วันนี้ Kru Golf ก็จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาตนเองนะครับ ให้เจริญเติบโตสมกับวัยนะครับเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหานะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนเรื่องของการ ดูกราฟเนาะดูกราฟในเรื่องของน้ำหนักส่วนสูงของเราว่าเราอยู่ในตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนดในช่วงอายุหรือไม่นะครับ เรามาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ นะครับข้อแรกเลยเนาะการวิเคราะห์นะครับภาวะการเจริญเติบโตทางด้านร่างกายนะครับของตนเองกับเกณฑ์มาตรฐานนะครับเกณฑ์มาตรฐานการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับเป็นค่าที่ได้รวบรวมข้อมูลจากน้ำหนักครับ และความยาวหรือส่วนสูงนะครับที่ ตัวเรานะครับมีการเจริญเติบโตนะแต่ในเมื่อกลุ่มอายุแต่ละเพศแต่ละเพศเนี่ยเป็นจำนวนมากครับโดยเกณฑ์มาตรฐานที่ใช้จะมีอยู่สองรูปแบบก็คือเกณฑ์มาตรฐานที่เป็นข้อมูลตัวเลขนะครับและเกณฑ์มาตรฐานที่เป็นรูปกราฟนะครับการเจริญเติบโต นะครับ อ่าโดยนำข้อมูลต่างๆนะครับมาจุดลงบนกราฟแล้วก็เชื่อมโยงกันนะเดี๋ยววันนี้จะมาสาธิตให้ดูนะครับจะมาอธิบายเนาะสอนว่าวิธีดูกราฟหรืออ่านกราฟยังไงนะครับเวลานักเรียนทำข้อสอบหรือนักเรียนที่ อยากจะรู้ว่าตัวเองเนี่ยมี การเจริญเติบโตเนี่ยได้ เหมาะสมไหมได้สมส่วนไหมนะครับ เราจะได้รู้กันว่าเราควรที่จะมีวิธีการดูยังไงนะครับ การประเมินส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์เนาะนะครับเป็นการเปรียบเทียบส่วนสูงที่ควรจะเป็นในช่วงอายุต่างๆนะครับหากมีส่วนสูงต่ำกว่าเกณฑ์จะแสดงถึงเรื่องของนะครับสารขาน ขาดสารอาหาร อย่างยาวนานนะครับถ้ามีส่วนสูงที่ต่ำกว่าเกณฑ์เนาะแสดงถึงสารอาหารที่เราขาดนะในการที่เราอ่านเกณฑ์ประเมินตรงนี้นะครับตามเกณฑ์อายุ อ่าถ้าเกณฑ์ประเมินน้ำหนักนะครับเป็นการเปรียบเทียบน้ำหนักที่ควรจะเป็นในช่วงอายุต่างๆหากมีน้ำหนักต่ำกว่าเกณฑ์นะครับ อ่าแสดงว่าถึงปัญหาของการขาดสารอาหารพวกโปรตีนหรือพลังงานก็เป็นพวกนะครับคาร์โบไฮเดรตอยู่หมู่ที่สอง นะครับ อ่าการประเมินน้ำหนักอ่าอันนี้อันนี้ประเมินน้ำหนักนี้นะ ต่อไปนะครับการประเมินน้ำหนักนะครับตามเกณฑ์ส่วนสูงเออ น้ำหนักเนี่ยตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับเป็นการดูแลลักษณะของการเจริญเติบโตว่ามีน้ำหนักเหมาะสมกับส่วนสูงหรือไม่ นี่เหมาะไหม หรือไม่ เพื่อบอกลักษณะรูปร่างว่าสมส่วน อ้วนหรือผอมนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราได้ดูเนาะ นะครับอันนี้เป็นเรื่องของเกณฑ์นะครับที่บ่งบอกเนาะว่าตัวเรามีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่า นี่คือความหมายนะครับของเกณฑ์ อ่า วิธีการอ่านกราฟนะครับ <coughs> ดูวิธีการอ่านกราฟก่อน แรกนะครับส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะครับแสดงถึงการเจริญเติบโตด้านความสูงนะครับเราจะดูจากอายุตามแนวนอนว่าอยู่ จุดใดแล้วไล่ขึ้นตามแนวตั้งครับว่าตรงกับส่วนสูงที่จุดใด แล้วก็อ่านผลลัพธ์ตามเกณฑ์ส่วนสูงนั้นนะครับมีสูงเกณฑ์เนาะค่อนข้างสูงเนี่ยคือนี่คือผลลัพธ์นะ ส่วนสูงตามเกณฑ์อ่ะค่อนข้างเตี้ยหรือเตี้ยนะครับ อันนี้เหมือนกันน้ำหนักนะครับเอาเกณฑ์ลงน้ำหนักนะผลตามเกณฑ์ของน้ำหนักว่าเรามีน้ำหนักว่าน้ำหนักมากเกินเกณฑ์ไหมน้ำหนักค่อนข้างมากน้ำหนักตามเกณฑ์ครับน้ำหนักค่อนข้างน้อยหรือน้อยกว่าเกณฑ์ อ่า นะครับ ต่อไปน้ำหนักและส่วนสูงนะตามความอ้วนผอมเกณฑ์ที่อ่านผลแสดงผลนะครับก็จะมี เรื่องเกี่ยวกับ อ่าอ้วนเริ่มอ้วนท้วมสมส่วน นะครับค่อนข้างผอมหรือไม่ก็ผอมนะครับ อ่าไปต่อเลยนี่คือเกณฑ์นะ การแปลผลจากกราฟนะครับ อ้าวการแปลผลจากกราฟ เริ่มจากส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์อายุอันนี้เนาะจะเป็นดัชนีบ่งชี้นะครับภาวะโภชนาการระยะยาวที่ผ่านมาว่าเรามีความสูงที่เหมาะสมกับอายุหรือไม่ ถ้าร่างกายมีการขาดสารอาหารเป็นแบบเรื้อรังเป็นเวลานานนะครับจะมีผลกระทบต่อการเจริญเติบโตทางด้านโครงสร้าง นะครับทำให้เด็กเตี้ยกว่าเกณฑ์มาตรฐานนั่นเองถ้าเราขาดสารอาหารนะครับ อ้าวต่อไปเนาะน้ำหนักตามเกณฑ์อายุนะครับจะเป็นดัชนีบ่งชี้ว่าน้ำหนักจะเหมาะสมกับอายุหรือไม่ครับถ้าร่างกายขาดสารอาหารนะครับ หรือมีการเจ็บป่วยจะมีผลกระทบต่อขนาดของร่างกายทำให้มีน้ำหนักลดลงนะครับและถ้าขาดสารอาหารในระยะยาวเด็กจะผอมและเตี้ย นะครับดังนั้นน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์อายุ จะบ่งบอกถึงเรื่องของอะไรครับการขาดสารอาหารนะครับ โดยรวมแล้ว นะครับและสามารถใช้ในการติดตามการเจริญเติบโตของเด็กได้นะครับมา นี่ใช้ในการเจริญเติบโตได้นะ ส่วนน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงนะครับอืมนะครับอันนี้ก็จะวัดน้ำหนักและก็ส่วนสูงนะดูคู่กัน อันนี้นะจะเป็นดัชนีบ่งชี้ว่า ส่วนสูงเหมาะสมหรือไม่นะครับแล้วก็สามารถแปลผลโภชนาการนะครับได้ว่าต้อง โดยไม่ต้องทราบนะอันนี้โดยไม่ต้องทราบเรื่องของอายุเด็ก ถ้าร่างกายขาดสารอาหารในระยะสั้น หรือในปัจจุบันเนี่ยหรือมีการเกิดการเจ็บป่วยนะครับร่างกายจะผอมน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงจะมีค่าน้อยกว่าปกติแต่ถ้าได้รับสารอาหารเกินความต้องการของร่างกายน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงจะเป็นดัชนี บ่งชี้ว่าเราเริ่มอ้วนหรืออ้วนแล้วนะครับมาก็จะเป็นตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นความหมายนะนักเรียนสามารถดูหรือค้นดูได้นะครับไม่เข้าใจอันนี้มันเป็นตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นความหมายของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นความหมายนะครับ ของการอ่านกราฟนะบางทีเราอยากจะอ่านไปแบบวิชาการแล้วก็มาดูแบบนี้นะครับ ศึกษาได้ นะครับ สามารถกดพอสหยุดไว้ได้เลื่อนไปดูไม่เข้าใจนี้ดูอ่านเองก็ได้นะครับ ต่อเลย อ่ะอันนี้ต่อไปเป็นเรื่องของกราฟแสดงอ้างอิงส่วนสูงนะครับตามเกณฑ์อายุน้ำหนักนะของเพศชายอายุ ห้าถึงสิบแปด ปี อันนี้ยกตัวอย่างนะครับการวิเคราะห์น้ำหนักส่วนสูงนะตรงนี้นะ อ่าของเพศชายนะครับเช่นอ่าเด็กชายตะวันอายุ สิบสอง ปีนะครับมีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรนะครับน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เด็กชายตะวันมีส่วนสูงและน้ำหนักตามเกณฑ์อยู่ที่ช่วงอายุใด เอออ่าอยู่ที่ช่วงใดเนาะไม่ใช่ช่วงอายุนะอยู่ที่เกณฑ์อายุในช่วงใดนะครับอ่าโอเค การวิเคราะห์วิธีการวิเคราะห์นะครับ อ่า ส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะครับดูจากอะไรครับอายุตามแนวนอนตรงจุด สิบสอง ปี อ๋อเรายังไม่เห็นกราฟเดี๋ยวต่อไปมันจะเป็นกราฟแล้วแล้วไล่ขึ้นไปตามแนวตั้งนะครับให้ตรงกับจุดส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด ปี อ่า จะได้ผลจะได้ผลส่วนสูงตามเกณฑ์อายุในอยู่ในช่วงสูงเออ อ่าเอออันนี้อ่ะเขาบอกว่าอยู่ในช่วงสูงแล้วเนี่ยคือแปลผลออกมาแล้วเนี่ย ปึ๊บ นะครับอ่าต่อไปน้ำหนักนะครับน้ำหนักตามเกณฑ์อายุดูตรงแนวนอนตรงจุด สิบสอง ปีอ่านะครับแล้วไล่ขึ้นไปตามแนวตั้งตรงจุดน้ำหนักอ่าห้าสิบ กิโลกรัมจะได้ผลน้ำหนักอายุในช่วงตามเกณฑ์ อ่าช่วงตามเกณฑ์ก็คืออยู่ในช่วงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่าโอเคเหมาะสมกับเกณฑ์นั่นเองอ่าการแปลผลตรงนี้คือการแปลผลนะครับอ่าดังนั้นเด็กชายตะวันมีส่วนสูงตามเกณฑ์อายุอยู่ในช่วงที่สูงและมีน้ำหนักตามเกณฑ์อยู่ตามเกณฑ์อายุนะครับในช่วงน้ำหนักตามเกณฑ์นี้อันนี้ ก็คือแปลผล อ่าถ้าเป็นความสูงก็คือเด็กชายตะวันสูงแต่ถ้าเป็นน้ำหนักก็คือมีน้ำหนักตามเกณฑ์อ่ะไปดูดีกว่าว่า เขาประเมินกันยังไง อ่ะในเมื่อกี้เนาะ ที่อธิบายไปเป็นเรื่องของเด็กชายตะวันเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นเรียกว่าเป็นอะไรเป็นภาพเออเป็นเป็นนี่ข้อความมาเรายังไม่เห็นว่าแล้วเขาจะดูกราฟยังไงวิธีดูกราฟดูแบบไหน นะครับอ่ะจากกราฟเห็นในรูปนะครับอันนี้คือเกณฑ์น้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์อายุนะครับเนี่ยตรงเด็กชาย ตรงนี้นี่ตรงเด็กชายตรงนี้นะอ่ะตามเกณฑ์อายุนะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ ทางซ้ายมือตรงนี้คือส่วนสูงนะครับส่วนสูงวัดเป็นเซนติเมตรนะครับนี่คือกราฟที่หนึ่ง ผมจะทำลูกศรอ่าเขียนเลขหนึ่งตรงนี้แล้วกันนะเลขหนึ่งนะครับอันนี้คือกราฟที่หนึ่งดูอันนี้เกณฑ์ส่วนสูงส่วนตรงนี้น้ำหนักครับ เป็นเป็นกราฟที่สองตรงนี้เลขสองตรงนี้นะครับแล้วก็ อ่าเลขสองอันนี้เป็นกราฟนะครับอืม อ่ะเรามาดูกันสิว่า เขาวัดค่ากันยังไง นะ อายุ อ่าอายุอยู่ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ช่วงอายุนะครับ อ่า นี่คืออายุนะ เริ่มจากกราฟแรก เด็กชายตะวันเมื่อกี้สูงร้อยเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบแปด เนาะอ่ะก่อนเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่อง นะครับอ่าก่อนที่จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าทำยังไง เราดูตรงเกณฑ์ก่อน เกณฑ์นะครับ เริ่มจากกราฟกราฟที่หนึ่งนะครับ เกณฑ์ส่วนสูงนะครับ ผลตรงนี้คือผลนะ อันนี้คำว่าสูง สูงตรงนี้เนี่ย ถ้าเราตีเส้นแล้วมันมาประจบอยู่ที่ตรงนี้ อยู่ในกรอบสีขาวตรงนี้นะครับ แสดงว่าเราเนี่ย อ่ามีเกณฑ์เขาเรียกว่าอะไรล่ะ อยู่ในกลุ่มนี้เนี่ย ถ้าถ้าการระบาดตกลงมาอยู่ตรงนี้นะ หรือถ้าเกณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างสูง การระบาดก็ตกอยู่ที่สีเขียวเล็กๆตรงเนี้ย นะครับ อ่า ส่วนอันนี้ก็คือส่วนสูงตามเกณฑ์ก็คือตามมาตรฐานในช่องสีเขียวอ่อนนะครับ ค่อนข้างเตี้ย อ่า อันนี้มันออกเป็นสีออกเขียวแบบไม่ไม่เขียวและออกขาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็เตี้ยอาจจะอยู่สีส้มเลย อ่ะ อันนี้นะครับ ตรงนี้คือคือเกณฑ์นะครับ คือเกณฑ์ที่เราจะต้องดูว่าเราเนี่ย มีเกณฑ์ เป็นยังไงนะครับ เออเหมือนอันล่างก็เหมือนกันเลย อันนี้ตรงนี้เป็นเกณฑ์นะครับของน้ำหนัก อันบนเนี่ยเป็นเกณฑ์ของส่วนสูง อันนี้ส่วนสูง อันล่าง คือน้ำหนัก นะครับ อ่ะ เออ ลบก่อนนะครับ ลบก่อน อ่ะแล้วต่อไปจะมาจะเรียกว่าอะไรล่ะ อธิบายนะครับ อธิบาย อ่ะลบให้หมดเลยนะครับ โอเค <coughs> เด็กชายตะวันมีอายุ สิบสอง ปี สิบสอง ปี เกณฑ์อายุ ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูข้างบนก็ได้ รวมถึงดูตรงนี้ก็ได้ นี่ เนี่ย ไอ้ที่มันเป็นเส้นเฉียงๆตรงนี้ขึ้นไปเนี่ย อันนี้ดูได้นะครับ อ่า ดูเปรียบเทียบได้เลยนะ อ่าทำไมเขาถึงต้องทำ มีทั้งโอ้โหข้างบนข้างล่าง นะ มี มีข้างบนก็มีข้างล่างก็มีเนี่ยนะครับ เออ ถ้าเราสงสัย เอ๊ะทำไมเขาต้องมาทำแบบอายุข้างบนก็มีข้างล่างก็มีตรงกลางก็มี อ่ะ นะครับ มันจะได้ง่ายในการที่เราจะดู บางทีถ้าเราแล้วเรามาดูอายุตรงเนี้ย แล้วเราจะวัดส่วนสูง โอ้โห เราต้องมานั่งวัดเส้น โอ้ยาว สมมติอายุสิบ สิบเอ็ดปีเงี้ย โอ้โห ต้องดึงมาเงี้ย มัน มันก็จะยาวใช่ไหม เขาก็เลย ทำมีหลายๆช่องไว้ให้นะครับ อ่ะ มา เด็กชายตะวันอายุ สิบสอง ปีเนี่ยสิบสอง ปีก็คือตรงนี้ใช่ไหมครับ สิบสอง ปี อ่ะ สิบสอง ปี ตรงนี้นะ สิบสอง ปี มีส่วนสูง อ่ะ เราจะวัดจากส่วนสูงก่อนนะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน วิธีดู ดูยังไง อ้าว ลากตรงเส้นตรงนี้ครับ เอาไม้บรรทัดหรือดินสอขีดก็ได้ลากมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซน ครูจะตีไม่ตรงนะ โดยประมาณนะ ให้มาถึงถึงเส้น สิบสอง ปุ๊บ อยู่ประมาณนี้เนาะ และเส้น สิบสอง ปีนะครับ สิบสอง ปี ลากจากข้างบนลงล่าง อ่า พอมันมาจบกันตรงนี้ มีวิธีดู จุดที่มันบรรจบกันก็คือจุดตรงนี้นะครับ เนี่ยเป็นลูกศรสีเหลืองเนี่ยตรงเนี้ย นะครับ จุดเนี้ยคือจุดที่ เราจะต้องมาอ่านค่ากราฟ ว่า อยู่ตรงเกณฑ์ตรงไหนอ่ะตกอยู่ในสีอะไรสีขาวอ่ะอยู่ในสีขาวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเด็กชายตะวัน อายุ สิบสอง ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรจะอยู่เกณฑ์นี้ครับ สูง อ่าแสดงว่าเขา อยู่ในเกณฑ์สูงนั่นเองวิธีดูกราฟเนี่ยดูแค่นี้เองนะเราเพราะฉะนั้นถ้าเราจะไปวัดเราก็ไปวัดดูว่าเรามีเกณฑ์ เออเรามีส่วนสูงเท่าไหร่เราอายุเท่าไหร่แล้วก็มาวัดตั้งค่า นะครับนี่ อ่ะต่อไปกราฟล่างเด็กชายตะวันหนักเท่าไหร่นะครับห้าสิบใช่ไหมห้าสิบ อ่าห้าสิบก็ช่องนี้เนาะห้าสิบอายุสิบสองปีอ่าสิบสองปีเพราะฉะนั้นลากเส้นเหมือนเดิมนะครับลากเส้นจะลากเส้นห้าสิบมาบรรจบที่สิบสองและเส้นสิบสองลากขึ้นไป ปุ๊บโอ้โหว่าไง นิดเดียวเองนิดเดียวนี่จะขึ้นไปอยู่ที่น้ำหนักค่อนข้างมากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจุดอยู่ตรงนี้ปุ๊บประมาณตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยตรงสีเหลืองตรงนี้แล้วกันเนี่ยเอาไปจุดจุดตรงนี้เอาเอาเอาตรงนี้แล้วกันนะ นี่นี่นี่อ่ะสีเหลืองที่เป็นรูปบวกนี่ครับอยู่ในเกณฑ์นี้ครับน้ำหนักตามเกณฑ์นี่ เพราะฉะนั้นเราก็จะอ่านกราฟได้ว่าเด็กชายตะวันนะครับมีเกณฑ์นะ ส่วนสูงนะครับอ่าผล ผลเกณฑ์น้ำผลเกณฑ์ส่วนสูงเนี่ยคือสูงแล้วก็น้ำหนักนะครับอ่าคือน้ำหนักตามเกณฑ์อ่า เนี่ย ก็จะเป็นวิธีการอ่านค่ากราฟตรงนี้นะครับ ไปต่ออันนี้เป็นแบบที่หนึ่งนะมีอีก <coughs> อ้าวต่อไป อันนี้เกณฑ์เจริญเติบโตน้ำหนักตามเกณฑ์ส่วนสูงเพศชายเหมือนเดิมนะครับอันนี้ ไปแล้วเนาะ <coughs> อันนี้เป็นกราฟเมื่อกี้ก็คือโจทย์ของเด็กชายตะวันเหมือนกันนะครับ อ่าแต่อันนี้จะเป็น กราฟอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดิมเลยอันนี้วัดเฉพาะอะไรส่วนสูง เออเออวัดเฉพาะน้ำหนักวัดเฉพาะน้ำหนักนะครับโทษทีนี่ดูตรงนี้ อ่าเราจะดูว่าเราวัดอะไรนี่เราเช็คตรงนี้ครับว่ามันวัดเรื่องของอะไรอ่าอันนี้วัดเรื่องของน้ำหนัก นะครับเมื่อกี้เด็กชายตะวันอายุอะไรห้าสิบ เราเปลี่ยนแล้วเราไม่ได้ชายตะวันแล้ว อ่ะ ต่อไปอ่ะมีเด็กชายกเด็กชายกมีน้ำหนักหกสิบครับ เด็กชายกสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า เออน้ำหนักหกสิบสูงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเพราะฉะนั้นเราจะมาตีเส้นกันว่าเด็กชายก มี น้ำหนักและส่วนสูงตามเกณฑ์ไหมหรืออยู่จุดไหนเราก็ลากเส้นหกสิบ ปึ๊บ มาประจบที่เส้นสี่สิบห้า ประมาณนี้เนาะอาจจะไม่ตรงนะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ลากลงมาปึ๊บอ้าวเราเจอจุดตัดแล้ว จุดตัดอยู่ตรงนี้นี่เองเพราะฉะนั้นนะครับเด็กชายก จะมีเกณฑ์อยู่ที่อ้วนเพราะฉะนั้นเด็กชายก ต้องไปลดน้ำหนักแล้วก็เพิ่มส่วนสูงนะครับให้น้ำหนักลงมา เพื่อที่ให้มาอยู่จุดตรงนี้นะครับให้ได้เกณฑ์สมส่วนนั่นเองตรงนี้นะครับ อ่า อันนี้เป็นกราฟที่ใช้วัดในเรื่องของ อน้ำหนักนะครับก็จะประกอบไปด้วยส่วนสูงนะครับ แล้วก็น้ำหนักอันนี้ไม่ได้บอกในเรื่องของอายุ นะไม่ได้ไม่ได้บอกเรื่องของอายุนะครับก็จะใช้ตัวตัวแปรที่ที่เอามาวัดแล้วมาแปลผลนะครับก็จะมีตัวน้ำหนักกับตัว ส่วนสูงตรงนี้นะครับนี่ ส่วนสูงก็จะมีทั้งข้างบนนี่นะครับ แล้วก็ข้างล่าง ส่วนน้ำหนักมีทางเดียวนะก็มีด้านข้างตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะรู้ว่าเราน้ำหนักส่วนสูงสมส่วนหรือไม่ นะครับเกณฑ์อันเนี้ยมันใช้ตั้งแต่อายุห้า ห้าถึงสิบแปดปี เออ เพราะนั้นเราอยู่ในเกณฑ์ไหมอ่ะเราอายุเกินสิบแปดยังอ่ะเราต่ำกว่าห้าหรือเปล่า ถ้าเรายังอยู่ในระหว่างห้าถึงสิบแปดปีใช้เกณฑ์ตรงนี้ดูได้นะครับเพื่อเป็นการตรวจสอบร่างกายของเราว่าเรามีการเจริญเติบโตตามเกณฑ์แล้วหรือไม่ เนาะ ไปต่อนะครับ อันนี้เกณฑ์น้ำหนักนะวัดเรื่องของน้ำหนักดู มีอีกต่อไป อ่าอันนี้ เป็นตัวอย่างวิเคราะห์เพศหญิง นะครับเพศหญิงอ่าก็จะเป็นคล้ายๆกับ เพศชายคล้ายๆกับเด็กชายตะวันตรงนี้นะครับใครจะมาพอดดูอ่านดูก็ได้นะทำความเข้าใจก็ได้ อันนี้ครูจะสอนการอ่านกราฟ นะครับอ้าวเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับ กราฟที่ครูได้อธิบายเป็นกราฟแรกไปแล้วเนาะ นะครับอันนี้ก็มีสอง สองช่องเหมือนกันเลยมีส่วนสูงอ่ะ แล้วก็มีน้ำหนักนะครับอ่าเป็นอันนี้เลขหนึ่งในการกราฟช่องที่หนึ่งกับกราฟช่องที่สอง อันล่างก็เป็นช่วงอะไรครับอายุอ่าอายุนี่อายุนะครับ ได้ไหมเนี่ยอ่ะโอเค อ่ะอย่างเงี้ยอายุ <laughs> ประมาณนี้นี่ตรงนี้แล้วกันนะ แล้วก็ข้างบนข้างบนก็จะเป็นเรื่องของอายุนะครับนี่ เพราะฉะนั้นการวัดก็วัดคล้ายๆกับไม่ใช่วัดคล้ายๆวัดเหมือนกันเลยวัดเหมือนของเด็กชายตะวันเมื่อกี้นี่เลยของกราฟแรกที่ได้อธิบายไปนะครับเหมือนกัน ดูเหมือนกันเลยเกณฑ์ก็อันเดียวกันเนี่ยมีสูงค่อนข้างสูงส่วนสูงตามเกณฑ์ค่อนข้างเตี้ยหรือเตี้ยอ่ะ ส่วนน้ำหนักก็มีน้ำหนักเกินเกณฑ์น้ำหนักค่อนข้างมากน้ำหนักตามเกณฑ์น้ำหนักค่อนข้างน้อยแล้วก็น้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์อันนี้ก็มีเกณฑ์อันนี้มันจะเป็นเกณฑ์ที่ ดูสามอย่างเนาะอ่ะดูดู แยกเป็นสองกราฟนะครับ เป็นกราฟน้ำหนักและกราฟส่วนสูงอืม เข้าใจไหมแยกเป็นสองกราฟนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยตรง ตรงนี้ตรงนี้คืออ่าเอาแบ่งตรงนี้ตรงนี้คือน้ำหนักนะ เวลาดูเดี๋ยวจะงงครูทำไมมันดูแล้วโหหกสิบแล้วเก้าสิบห้าน้ำหนักเก้าสิบห้าเหรอครูหรือยังไงแบบไหนไม่เข้าใจอ่าตรงนี้เป็นน้ำหนักนะครับ สีแดงแดงกรอบสีแดงแดง อ่ะกรอบสีแดงแดงคือน้ำหนัก และกรอบตรงสีเหลืองอ่ะตีตีกรอบสีเหลืองให้ก่อนอ่าตรงนี้เป็นส่วนสูงนะจะได้ไม่งงเวลาไปดูนะครับในหนังสือ นะหรือเปิดเรียนมาเปิดหนังสือหรือใครอยากจะรู้เช็คอายุอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่าอ๋อโอเค มัน มันอ่านอย่างนี้นะครับ อ่ะต่อไป อืมอ่าลืมไปว่าตรงนี้วัดห้าถึงสิบแปดปีเหมือนกันเลยห้าถึงสิบแปดปีนะอยู่ระหว่างนี้ใช้ได้ครับ อ่า ต่อไป อันนี้เป็นกราฟอ่า อันนี้ก็เป็นการอ่านเหมือนเดิมนะครับเหมือนเหมือนที่อ่านนะครับใครจะ อันนี้เป็นโจทย์เป็นตัวอย่างที่เขายกมาให้นะครับ อันนี้เหมือนกันเลยน้ำหนักสูงประมาณนี้ นี่ไงก็เราสามารถวัดได้เนี่ยน้ำหนัก อันนี้ก็จะเป็นส่วนสูงส่วนสูงก็จะมีทั้งข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับ ส่วนสูงเนาะใช้วัดห้าถึงนะครับ สิบแปดปี อืม อยู่ระหว่างนี้ใช้ได้หมดเลยเกณฑ์เหมือนกันเลยอ้วนเริ่มท้วมท้วมสมส่วนค่อนข้างผอมผอมเกณฑ์ที่ดีนะครับดีที่สุดเราควรที่อยู่ตรงนี้นะครับให้อยู่ในช่องสีเขียวเนี่ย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 ทั้งหมดเลยเนี่ยเนี่ย ให้อยู่จุดตรงนั้นจะเป็นการดีที่สุดเพราะว่า ร่างกายของเราก็จะเป็นไปตามเขาเรียกว่าอะไรมาตรฐาน เนาะมาตรฐานเลยคือเป็นสิ่งที่ดีถ้าไปอยู่จุดสีม่วงตรงนี้ครับไม่โอเคแล้ว แสดงว่าเราเรากินเยอะเกินไปแล้วเราจะต้องลดอาหาร นะครับพวกไขมันพวกขนมอะไรตรงนี้ไม่ควรแต่ถ้าเรามาอยู่จุดตรงนี้ล่ะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันเราควรที่ต้องลดและ อันบนว่าลดแล้วอันนี้ลดอืม <laughs> ลดอาหารเหมือนเดิมนะครับให้อย่างน้อยๆมาอยู่ในจุดที่สมส่วนให้ได้นะครับท้วม อ่าท้วมก็ ยังโอเค แต่ก็ต้องลดมาให้อยู่ในระดับสมส่วนนี่แหละ ให้ได้เกณฑ์ตรงนี้ให้อยู่ตรงนี้ให้ได้ ผอมไปก็ไม่ดี นะค่อนข้างผอมก็ไม่ดี ผอมไปก็ไม่โอเค <laughs> นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> เราควรที่จะต้องดูแลร่างกายของเรานะครับ รักษานะครับร่างกายของเรานะ การกินอาหารรับประทานอาหารส่วนสูง เน้นอาหารที่มีประโยชน์นะครับ อาหารอะไรที่ไม่มีประโยชน์ จะเป็นพวกขนมขนมห่ออะไรเงี้ย อันนี้กินได้ไหมกินได้ นะ แต่ไม่ได้กินเป็นแบบ ทุกวันหรือกินทุกมื้อนะครับ นานๆกินทีกินไม่ได้ปริมาณที่มันมาก ก็จะช่วยให้เราเนี่ยดูแลในเรื่องของหุ่นของเราหุ่นเราก็จะดี แล้วก็น้ำหนักเราก็จะตามตามเกณฑ์นะครับอ่าแล้วก็เรื่องของโรคภัยไข้เจ็บหรือเรื่องของเกี่ยวกับอะไรล่ะ สุขภาพที่มาจากการกินอะโรคที่มาจากการกินอย่างเงี้ยมันก็จะลดน้อยลง นะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นเรื่องวิธีการอ่านเกณฑ์ตามช่วงอายุ นะครับ อ่า แล้วก็หวังว่านักเรียนจะได้วิธีการดูกราฟนะครับ แล้วก็เอาไปใช้ในชีวิตของตัวเองเนาะว่าบางคนเครียดในเรื่องของว่าเออฉันมีความอ้วนเหลือเกินเพราะฉันอ้วนหรือฉันสมฉันสมส่วนแล้วหรือยังเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะสำคัญมากที่เราจะได้ มาตั้งค่าวัดดูว่าอ๋อเฮ้ยเราอยู่ยังสมส่วนอยู่นะเพราะนั้นเรายังกินได้อีกเฮ้ยเราเริ่มอ้วนแล้วเฮ้ยเราต้องลดแล้วล่ะไม่ไหวแล้วถ้าอ้วนไปมากกว่านี้ เสื้อผ้าใส่ไม่ได้แล้ว เดินไม่ค่อยไหวแล้ว หรือเราผอมมาอู้ตายแล้วเราผอม เราขาดสารอาหาร เราควรต้องเติมอาหารสารอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปในร่างกายแล้วนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนเนาะนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวรอดู ติดตามมาเลยนะครับ ส่วนคลิปนี้ สวัสดีครับ